三菱自動車。
ครับ สวัสดีครับเซลโอ๊กนะครับผมวันนี้นะครับมาเปิดบูธนะครับผมที่ร้านกาแฟพันธุ์ไทยนะครับ ตากล้องแพนหน่อย ท่านใดนะครับสนใจนะครับผมรถมิตซูบิชินะครับตอนนี้เรามีบัตรกำนัลนะครับคูปองนะครับผมห้าสิบบาทนะครับท่านมาแค่ลงทะเบียนที่บูธเราได้นะครับผม นี่ครับวันนี้เราจะเอาตัวแคปเตี้ยนะครับกับ Xpander มาโชว์นะครับ มิตซูบิชิแคปเตี้ย Xpander ท่านใดสนใจก็ติดต่อเซลล์โอ๊กได้นะครับ รับมาเลยนะครับมาแค่ลงทะเบียนนะครับแค่มาคุยกับเราลงทะเบียนอย่างเดียวนะครับรับคูปองนะครับห้าสิบบาทนะครับผม จะกี่ท่านก็ได้นะครับผม ที่บูธกาแฟพันธุ์ไทยนะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นถนน พระเทพตัดใหม่ครับผมพันนกครับ พันนกตัดใหม่ นะครับผม ทางขวาเนี่ยจะมาจาก ตลาดดอกไม้นะครับผมตลาดดอกไม้แล้วตรงไปเนี่ยจะไป เส้นสายหนึ่งครับสายหนึ่ง ท่านใดนะครับสนใจนะครับโทรมาหาเซลล์โอ๊กได้ครับ ไปแล้วครับ